ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับตอนนี้งานไม้ที่มีสภาพเก่าหรือเสื่อมสภาพจากการใช้งานนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของบันไดนะครับจากการที่เราทำตั้งแต่พื้นที่ขึ้นมาเป็นทรายล้างจนก้าวขึ้นมาเป็นบันไดไม้นะครับ วันหนึ่งถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนสีไม้ใหม่หรือย้อมไม้ใหม่นั้นนะครับเราก็ต้องขัด ในส่วนของสีเก่าออกนะครับซึ่งสีเก่านั้นจะยังคงมีทั้งที่ ดีอยู่หรือหลุดล่อนลงไปนะครับการขัดนั้นก็จะใช้เครื่องขัดกระดาษทรายขัด ก็จะทำให้เนื้อไม้นั้นกินเข้าไปข้างในครับแต่วันนี้ครับทีมงานของพี่หนุ่ยนะครับก็จะใช้น้ำยาลอกสีเวบโก้นะครับเป็นน้ำยาลอกสีที่สามารถใช้ลอกสี ของงานไม้ออกจากไม้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งถ้าเราเห็นนี่ครับตอนนี้นะครับบันไดทั้งหมดนี้นะครับทีมงานของพี่หนุ่ยทั้งหมดนะครับที่กำลังลอกกันอยู่นะครับส่วนข้างบนนั้นนะครับเป็นไม้ประตูซึ่งเป็นลายนะครับพอใช้น้ำยาลอกสีก็จะทำให้ลายของไม้นั้นยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ในส่วนของ บันไดนี้นะครับก็จะใช้น้ำยาลอกสีนะครับนี่ครับน้ำยาลอกสีเวบโก้นะครับก็เขาจะเทใส่ในกระป๋องก่อนนะครับ เนื้อก็จะออกขาวๆขุ่นๆแบบนี้นะครับเหมือนกาวลาเทก นะครับใสๆอยู่แต่มันสำคัญคือกัด นะครับมันกัดมือนะครับ นี่นะครับก็จุ่มน้ำยาแล้วก็ไปทาที่ เนื้อไม้นะครับ ถ้าต้องขัดคราบสกปรกออกเยอะๆก็จะต้องทาเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ ทาแล้วมันก็จะรอให้มันพองขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะมันคือน้ำยาที่ไปกัดนั่นเองนะครับ อย่ารอแห้งนะครับน้ำยานี้พอเราทาไปแล้วอย่ารอแห้งได้รอแห้งเมื่อไหร่นะครับมันก็จะเป็นก้อนแข็งนะครับก็ทยอยกันขัดนะครับอ่านี่นี่เป็นมือหนึ่งนะครับอันนี้เป็นมือสองนะครับก็ใช้สองมือ นะครับนี่ครับช่วยกันขัดนะครับข้างบนนู้นเขาขัดกันกริบมาแล้วนะครับผมมาไม่ทันนะครับ เพราะการขัด เนื้อไม้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะขัดนะครับแต่ว่าข้อดีของการใช้น้ำยา เป็นมีข้อดีไหมข้อดียังไงบ้างบอกหน่อยสิ
ลอกออกง่ายค่ะ
ล้างออกง่ายค่ะนี่นะครับอันนี้เป็นหนุ่มใหญ่สุดในกลุ่มนี้นะครับ นี่ครับนี่คือน้ำยาลอกสีก็แบ่งใส่กระป๋องของเวอร์โทนมานะครับนี่ครับออกเป็นก้อนอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับว่าน้ำยาลอกสีนั้นพอเราทาลงไปถ้าเกิดส่วนไหนที่มันมีสีเก่าอยู่เยอะๆนะครับ มันก็จะกัดขึ้นมาเป็นฟูฟ่องนะครับแล้วก็ค่อยๆล่อนขึ้นมาแล้วก็ใช้เกรียง ขัดก่อนนะครับเกรียงขูดออกก่อนนี่รอบแรก พอหลังจากขูดออกนะครับก็ทาซ้ำลงไป นี่ครับทาซ้ำลงไปเสร็จก็ใช้นะครับ ขัด เพราะเหนื่อยนะครับเพราะงั้นเวลาก็ทำดูเหมือนกับน้ำยามันกัดง่ายก็จริงนะครับแต่ตอนที่ขัดนั้นต้องออกแรงขัดถูนะครับขูดเพื่อให้ สีย้อมไม้นั้นออกไปจนหมดนะครับ นี่นะครับส่วนนี้ก็กำลังทำกันอยู่นะครับแต่ละคนก็จะช่วยกันขัดในส่วนนี้นะครับนี่คือในส่วนของการใช้ น้ำยาลอกสีเว็บโก้นะครับก็เป็นน้ำยาลอกสีที่ใช้ในการขัดสีไม้หรือ ลอกสีจากผนังปูนไม้ได้ทั้งหมดนะครับกับน้ำยาลอกสีเว็บโก้นะครับ ท่านที่สนใจน้ำยาลอกสีเว็บโก้ก็สอบถามได้ที่ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สามนะครับหรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ครับ